นี่ สุกแล้ว ขณะนี้เวลา หกโมงเช้า ประมาณหกโมงสิบกว่า ตอนนี้ก็จะทำที่นึ่งข้าวเหนียวครับผม อยู่ในป่า ตอนนี้ก็ก่อไฟไว้ละ ตอนนี้ก็ขุดหลุมก่อน เพื่อจะฝังกระบอกไม้ไผ่ ลงไป เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นกระบอกไม้ไผ่ครับผม อันนี้ก็ เอาไม้แทง แทงทะลุข้อหมดแล้ว เดี๋ยวดูด้านใน ปึ๊บ ด้านในก็เจาะเป็นรู ให้ไอ้น้ำมันขึ้นมา เป็นรูเล็กๆ ให้ไอ้น้ำขึ้นมา อันนี้ใส่น้ำประมาณไหนครับนี่
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวก็หาใบไม้มาปิดด้านบน แล้วก็เอาข้าวเหนียวใส่ เพื่อให้ไอ้น้ำมันทำความร้อนขึ้นมาข้างบน แล้วก็จะกลายเป็นข้าวนึ่ง
ไป ล้าง
ต้องอุดข้างบนด้วยนะ
อ๋ออุดข้างบนด้วย
เอาใบไม้อุดครับผม เพื่อไม่ให้ ข้าวเหนียวหรือว่าข้าวสารตกลงไป
ได้ไหม
ดูสิ
ข้างบนข้างบน
ตอนนี้ก็เวลาหกโมง สามสิบห้า หกโมงเช้านะครับ ไม่ใช่หกโมงเย็น แต่อยู่ในป่าฟ้ามันมืด ชื่อ กระทุ้งลงไป
ถึงยัง
ถึงละ ถึงละ แข็งละ
อืมถึง
ใบไม้ครับผม อยู่ข้างล่างโน่นเขียวๆเห็นไหม จะอยู่ข้อนี้ นี่ใบไม้จะอยู่ข้อนี้ อันนี้คือข้อกักเก็บน้ำไอ้กักเก็บน้ำ
เทน้ำออกก่อน ไม่งั้น
อันนี้น้ำอยู่ตรงนี้ ข้างล่างนี้เป็นข้อ กันน้ำไหลลงข้างล่าง อันนี้ก็ใบไม้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ แล้วไอ้น้ำก็จะขึ้นมา ขึ้นมาใส่ข้าวเหนียว อยู่ข้างบน นี่ ครับผม
ไฟก็ยังติดเลย นึกว่าจะไม่ติดแล้วฟืน
ติดตอนแจ้งนี้
ฟืนผมหมดแล้วนะ
เอาข้าวเหนียวใส่ครับผมเอาใส่เข้าไป
ใช้มือ
ถมเลยพี่แมน ถมเลยถมเลย
ตอนนี้ก็ ขุดหลุม ฝังไม้ไผ่ แล้วก็จะเอา ไฟ มารายล้อม
นี่มันไม่อันนี้
บริเวณรอบๆเพื่อจะให้มันร้อน ครับ
ขมิ้น
ขมิ้นขาว
ขมิ้นขาวขมิ้นดำขมิ้นชัน
ขมิ้นทองขมิ้นแดง
ขมิ้นเหลือง
เออขมิ้นเหลือง
นั่นแหละ
ย้ายไฟมาแล้วครับผม เอามาไว้บริเวณรอบๆกระบอกไม้ไผ่ เพื่อจะให้ทำความร้อน แล้วเป็นไอขึ้นไปด้านบน เพื่อจะให้ข้าวเหนียวสุก นี่ย้ายไฟมาแล้ว
อืม
เอาใบไม้อุดด้านบนครับผม นี่ ปิดไว้เพื่อป้องกันฝุ่นแล้วก็ให้ความร้อนด้านใน เต็มที่ด้วย
โหพี่แมนตรงนี้เลยนะ
ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วครับผม ข้าวเหนียวก็อยู่ด้านบนน้ำอยู่ด้านล่าง แล้วก็เอาไฟรายล้อมด้านนอก เพื่อจะให้ความร้อนของน้ำ เป็นไอ ขึ้นไปทำให้ข้าวเหนียวด้านบนสุก อันนี้ก็เป็นวิถี ชาวบ้าน แบบป่าๆเดี๋ยวมาดูตอนต่อไปครับผม ตอนนี้ก็ ขึ้นไอน้ำแล้วครับผม ดู ขึ้นไอแล้ว มีเสียงเดือดปุดๆแล้ว นี่ ข้าวเหนียวอยู่ด้านในครับ แล้วก็สุมไฟด้านนอก ใส่ไฟไม่ต้องใกล้มากครับผมอันนี้เป็นสูตร นี่ขึ้นไอแล้ว เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไป ปึ๊บ เกือบสุกแล้วครับผม นี่
ย้อนย้อน
ปึ๊บเกือบสุกแล้ว เฮ้ยสุกแล้วนี่
เฮ้ยชั่วโมงพอดี
สุกแล้วสุกแล้ว
จ้ะ
ปึ๊บ มาแล้ว ร้อนร้อน
ไม่สุกก็ดิบๆหน่อยจะได้อิ่มนานไง ถ้าเปียกก็จะได้ไม่ต้อง
นี่ สุกแล้ว เรียบร้อยครับผม